9 พลังผลไม้ปีศาจที่ผู้ใช้สามารถทำให้มันตื่นขึ้นได้แล้ว สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงพลังผลไม้ปีศาจที่ผู้ใช้สามารถทำให้พลังของมันตื่นขึ้นได้แล้ว ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าพลังผลไม้ปีศาจถ้าผู้ใช้สามารถทำให้พลังของมันตื่นขึ้นได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ใช้มีพลังในการต่อสู้และมีรูปแบบในการต่อสู้ที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นพลังผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ผู้ใช้ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างของเขาให้กลายไปเป็นพลังของเขาได้ เช่นถ้าพลังของเขาเป็นเส้นด้าย เขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างของเขาให้กลายเป็นเส้นด้ายได้ หรือถ้าพลังของเขาเป็นโมจิเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างของเขาให้กลายเป็นโมจิได้ ส่วนพลังผลไม้ปีศาจสายโซออนนะครับถ้ามันตื่นขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ใช้มีพละกำลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และยังทำให้ผู้ใช้สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้เร็วมากๆอีกด้วย แต่สำหรับสายโลเกียนะครับมันก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนว่าถ้าพลังของเขามันตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงพลังผลไม้ปีศาจที่ตื่นขึ้นแล้ว โดยผมจะขอนับเฉพาะพลังผลไม้ปีศาจที่มันอยู่ในเส้นเรื่องหลักและถูก confirm อย่างเป็นทางการว่ามันตื่นขึ้นแล้วเท่านั้น อย่างพลังผลไม้ปีศาจของพวกพลเรือเอกอาคาอินุหรือว่าหนวดดำเนี่ยแม้ว่ามันจะมีโอกาสที่สูงมากๆเลยที่พลังของเขามันจะตื่นขึ้นแล้วก็ตาม แต่ถ้ามันยังไม่ได้ถูก confirm แบบ 100%ผมก็จะขออนุญาตไม่นับรวมในคลิปนี้ โอเคครับ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เราก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย มาเริ่มจาก 4 ผลแรกก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือพลังผลไม้ปีศาจของเหล่าอสูรผู้คุมคุกนรกอิมเพลดาวซึ่งก็จะประกอบไปด้วยมิโนทอรัส มิโนซีบา มิโนโคลา และก็มิโนไลโนเซลอสซึ่งผลไม้ปีศาจของพวกมิโนเหล่านี้นะครับเขาจะเป็นผลไม้ปีศาจสายโซออน ที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ ได้ ซึ่งในที่นี้มันก็จะคือวัว ม้าลาย หมีโคอาลา และก็แรดนั่นเอง โดยแน่นอนว่าจากความสามารถขั้นพื้นฐานของพลังผลไม้ปีศาจสายโซออนนะครับ มันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีพละกำลังที่เพิ่มขึ้น และมีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น และหลังจากที่พวกเขาสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของพวกเขานั้นตื่นขึ้นได้แล้ว มันก็ทำให้พวกเขามีทั้งพละกำลังและความว่องไวที่เพิ่มขึ้นเกินปกติ และก็ยังทำให้พวกเขาสามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือต่อให้พวกเขาจะโดนอัดร่วมไปกี่ครั้งนะครับ พวกเขาก็จะสามารถลุกกลับขึ้นมาและกลับไปต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว โดยสำหรับพวกเขาเหล่านี้นะครับเราก็จะสามารถพบเจอเขาได้ตามสวนสัตว์ <laughs> ไม่เกี่ยว คืออันที่จริงแล้วพวกเขาคืออสูรผู้คุมคุกนรกอิมเพลดาวที่มีนิสัยที่ขี้อายมากๆ ซึ่งในตอนแรกที่พวกเขาปูบทกันมานะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ผมเนี่ยคิดว่าอสูรเหล่านี้ต้องเป็นตัวละครที่ทั้งโหดและน่ากลัวมากๆแน่ๆเลย แต่พอเขาปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆนะครับก็กลับกลายไปเป็นแนวฮาซะอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างน้อยพวกเขาก็ถือว่าเป็นตัวประกอบหลักที่มีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งพอตัวเลยเพราะนอกจากพวกเขาจะมีดีกรีที่เป็นถึงอสูรผู้คุมคุกนรกอิมเพลดาวแล้ว พวกเขายังสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของพวกเขานั้นตื่นขึ้นแล้วด้วย มาต่อที่ผลที่5นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลอิโตอิโตะหรือว่าผลเส้นด้ายที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถสร้างและควบคุมเส้นด้ายได้อย่างอิสระโดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือดองคีโฮเต้โดฟามิงโกซึ่งเราจะเห็นได้ว่าโดฟามิงโกเขาเป็นตัวร้ายอีกหนึ่งตัวที่โคตรจะเก่งมากๆเลยแม้ว่าพลังของเขามันจะดูไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ด้วยความสามารถในการต่อสู้ประกอบกับความแค้นและความทะเยอทะยานของเขานะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถดึงพลังผลไม้ปีศาจผลนี้มาใช้ได้อย่างเต็มที่โดยไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่กลางอากาศโดยใช้เส้นด้ายตึงไว้กับก้อนเมฆหรือการที่เขาสามารถควบคุมร่างกายคนอื่นได้โดยการผูกติดเส้นด้ายไว้กับร่างกายของผู้โดนราวกับว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นหุ่นเชิดของเขาเลยหรือแม้กระทั่งในตอนที่เขาโดนศัตรูโจมตีอย่างหนักนะครับเขาจะสามารถใช้เส้นด้ายของเขาเนี่ยในการซ่อมแซมอวัยวะภายในร่างกายของเขาได้อีกด้วยนอกจากนี้หากเราพูดถึงพลังผลไม้ปีศาจที่ตื่นขึ้นผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงต้องคิดถึงพลังผลไม้ปีศาจของโดฟามิงโกเป็นอันดับแรกๆอย่างแน่นอนเพราะโดฟามิงโกเขาเป็นตัวละครแรกๆเลยก็ว่าได้ที่เขาโชว์ให้เราเห็นถึงความน่ากลัวและความแข็งแกร่งของการตื่นขึ้นของพลังผลไม้ปีศาจซึ่งด้วยความที่ว่าโดฟามิงโกเขาสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นได้แล้วเขาจึงสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างของเขาให้กลายไปเป็นเส้นด้ายได้ซึ่งนั่นทำให้เขามีขอบเขตในการโจมตีที่กว้างขึ้นและการโจมตีของเขามันก็จะรุนแรงและรวดเร็วกว่าการโจมตีของพลังผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียทั่วๆไปเป็นอย่างมาก มาต่อที่ผลที่6นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลโมจิโมจิที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นโมจิได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือชาร์ลอตคาตาคุริซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าคาตาคุริเนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เขาสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นมาได้แล้วดังนั้นนอกจากเขาจะสามารถสร้างโมจิเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูหรือใช้ในการป้องกันการโจมตีของศัตรูของเขาได้แล้วเขายังสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างของเขาให้กลายไปเป็นโมจิได้อีกด้วยซึ่งนั่นทำให้เขาเนี่ยจะมีขอบเขตในการโจมตีที่มันกว้างขึ้นและการโจมตีของเขามันก็จะมีทั้งความรุนแรงและความรวดเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลโดยเราก็จะเห็นได้ว่าด้วยความสามารถของพลังผลไม้ปีศาจผลนี้ประกอบกับฮาคิขั้นสูงและความแข็งแกร่งของคาตาคุริเนี่ยมันจึงทำให้เขามีดีกรีที่เป็นถึง1ใน3แม่ทัพขนมหวานที่มีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งที่สุดในกลุ่มรองจากบิ๊กมัมเท่านั้นซึ่งเขามีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งจนถึงขนาดที่ว่าเขาเคยเกือบเอาชนะลูฟี่มาได้แล้วด้วยซ้ำจึงถือได้ว่าคาตาคุริเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นอกจากเขาจะมีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งมากๆแล้วเขาก็ยังสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นมาได้แล้วด้วยมาต่อที่ผลที่7นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลจิกิจิกิหรือว่าผลแม่เหล็กที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองกลายเป็นมนุษย์แม่เหล็กที่สามารถดึงดูดโลหะเข้ามาก็ได้หรือว่าจะดีดโลหะออกไปก็ได้ตามที่เขาต้องการโดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือยูทัสกัปตันคิดซึ่งด้วยความสามารถของพลังผลไม้ปีศาจผลนี้นอกจากมันจะทำให้คิดเขาสามารถดึงดูดโลหะเข้ามาหรือว่าผลักดันโลหะออกไปเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถจัดการกับโลหะเหล่านั้นและเปลี่ยนแปลงให้มันอยู่ในรูปทรงต่างๆได้อีกด้วยยกตัวอย่างเช่นการที่คิดเขาใช้พลังผลไม้ปีศาจผลนี้ในการสร้างแขนเหล็กที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเพื่อทดแทนแขนจริงๆของเขาที่ขาดไปหรือการที่เขาสร้างกระทิงเหล็กยักษ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูของเขา นอกจากนี้การที่คิดเขาสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นได้แล้ว เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงวัตถุอื่นๆรวมถึงสิ่งมีชีวิตให้กลายไปเป็นแม่เหล็กได้อีกด้วย โดยเราจะเห็นได้จากในตอนที่คิดเขาสู้กับบิ๊กมัมนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยคิดเขาสามารถทำให้บิ๊กมัมกลายไปเป็นแม่เหล็กได้ ซึ่งนั่นทำให้เหล็กหรือว่าโลหะต่างๆ มันก็จะถูกดูดเข้าไปที่ตัวของบิ๊กมัมเปรียบเสมือนเป็นการโจมตีที่คิดเขาไม่จำเป็นต้องลงมือโจมตีบิ๊กมัมด้วยตัวของเขาเองเลยเพราะเขาใช้แรงกระแทกที่เกิดจากแรงดึงดูดของแม่เหล็กในการโจมตีบิ๊กมัมแทน ซึ่งไม่แน่ว่าในอนาคตพลังที่ตื่นขึ้นของพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันอาจจะมีความสามารถอื่นๆที่มันโหดกว่านี้ก็เป็นได้ โดยเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปครับว่าคิดเนี่ยเขาจะโชว์ความสามารถอื่นๆให้เราได้เห็นกันอีกไหม มาต่อที่ผลที่ 8 นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ผลโอเปโอเปหรือว่าผลผ่าตัดที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถสร้างอาณาเขตวงกลมขึ้นมาได้ และเขาสามารถจัดการและควบคุมกับวัตถุที่อยู่ในนั้นได้อย่างอิสระ โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือทราฟังกาดีวอเตอร์ลอซึ่งลอเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกยืนยันอย่าง100%แล้วว่าเขาสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นมาได้ โดยเราจะเห็นได้จากในตอนที่ลอเขาร่วมมือกับยูทัสคิดในการโค่นล้มบิ๊กมัมนะครับ โดยในตอนนั้นคิดเขาได้ถามลอไปว่าพลังผลไม้ปีศาจของลอเนี่ยตื่นขึ้นหรือยัง และลอเขาได้ตอบกลับไปว่าพลังของเขามันตื่นขึ้นแล้ว แต่การที่จะใช้ความสามารถนั้นเนี่ยมันโคตรที่จะเปลืองพลังมากๆเลย แต่ในที่สุดแล้วลอเขาก็ต้องใช้ความสามารถนั้นในการต่อกรกับบิ๊กมัมอยู่ดี โดยเราจะเห็นได้ว่าการที่ลอเขาสามารถทำให้พลังผลไม้ปีศาจของเขานั้นตื่นขึ้นได้เนี่ย ก็คือการที่เขาสามารถพัฒนารูมของเขาที่เขาเคยใช้ให้กลายมาเป็นคูมได้ ก็คือโดยปกติแล้วในตอนที่ลอเขากางรูมขึ้นมาแล้วเขาโจมตีศัตรูเนี่ยศัตรูของเขาก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใด แต่ในส่วนของคูมนะครับมันจะเปรียบเสมือนเป็นรูมขนาดเล็ก และเขาสามารถใช้คูมนั้นเนี่ยมาเคลือบดาบของเขาในการโจมตีศัตรูของเขาได้ โดยการโจมตีครั้งนั้นมันจะสามารถทะลุฮาคิเกาะหรือว่าร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆของศัตรู เปรียบเสมือนเป็นการโจมตีที่อวัยวะภายในของศัตรูโดยตรง ซึ่งมันถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆ จนถึงขนาดที่ว่ามันสามารถสร้างความเจ็บปวดให้กับบิ๊กมัมได้เลย มาต่อที่ผลสุดท้ายผลที่ 9 นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจผลฮิโตะฮิโตะสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลนิกะที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายไปเป็นเทพนิกะ หรือใช้ความสามารถพิเศษต่างๆของเทพนิกะได้ โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือมังกี้ดีลูฟี่ซึ่งสำหรับผลไม้ปีศาจของลูฟี่ในตอนแรกนะครับเราก็จะรู้จักกันดีในชื่อผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุหรือว่าผลยางใช่ไหมครับแต่หลังจากที่ลูฟี่เขาโดนไคโดเอากระบองฟาดจนเกือบตายเนี่ยพลังผลไม้ปีศาจของเขาก็ตื่นขึ้น แล้วก็ถูกเปิดเผยว่าอันที่จริงแล้วผลไม้ปีศาจที่ลูฟี่เขากินเข้าไป คือผลไม้ปีศาจสายโซออนโมเดลเทพนิกะ ซึ่งพลังของมันก็จะคล้ายกับผลยางของเขาในตอนแรกนั่นแหละครับแต่จะเป็นยางที่ถูกอัปเกรดมาแล้วแบบหลายๆขั้นเลยเพราะด้วยพลังที่ตื่นขึ้นของผลไม้ปีศาจผลนี้ นอกจากลูฟี่เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายไปเป็นยางได้แล้ว เขายังสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆรอบตัวของเขาให้กลายไปเป็นยางได้อีกด้วย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม โดยเราจะเห็นได้ว่าแม้แต่ไคโดเนี่ยลูฟี่เขายังสามารถทำให้กลายไปเป็นยางได้เลย ซึ่งแม้กระทั่งตัวไคโดเองเขายังตกใจเป็นอย่างมากว่าลูฟี่เขาสามารถทำแบบนั้นได้ไง เรียกได้ว่าพลังที่แท้จริงของผลไม้ปีศาจผลนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้ใช้เลย ยิ่งผู้ใช้มีจินตนาการที่มากแค่ไหน มันก็ยิ่งทำให้พลังของผลไม้ปีศาจผลนี้มันยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งพลังนี้มันเวอร์จนถึงขนาดที่ว่าลูฟี่เขาสามารถกระโดดขึ้นไปหยิบสายฟ้าที่ผ่าลงมา ให้กลายมาเป็นอาวุธของเขาได้เลย นอกจากนี้ด้วยความที่ว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้มันเป็นสายโซออนพันสัตว์มายานะครับ มันจึงทำให้ลูฟี่เขาสามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองจากอาการเหนื่อยล้าและอาการบาดเจ็บได้อย่างเร็วมากๆอีกด้วย โดยในอนาคตเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าพลังผลไม้ปีศาจที่มันโกงขนาดนี้มันจะมีจุดอ่อนบ้างไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 9 พลังผลไม้ปีศาจที่ผู้ใช้สามารถทำให้มันตื่นขึ้นได้แล้ว หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ